นี่ครับ มื้อเช้าของพวกเรากลุ่มปากน้ำโพนะครับผมนะฮะ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมไหมครับผม เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะดูนะฮะเนี่ย
โอ้ยลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
อ่าสุดยอดนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากติดตามเชียร์กลุ่มปากน้ำโพด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้กำลังทานข้าวกันอยู่แม่ครัวก็ขมักเขม้นกับการทำกับข้าวนะครับผมเป็นไงครับพี่ผู้กอง เอาพูดไม่ได้เลยกำลังกินอยู่โอ้โหนะฮะดูกับข้าวของเรานะครับ มีปลาทอด มีแกงปลา มีหมูทอด ต้มปลาอ่าต้องขอบคุณนะฮะปอตั้มนะครับผม อนุเคราะห์ปลามาใช่ไหมฮะเมื่อคืนมีปลาช่อนปลานิลมาเนาะ ครับผมนี่นะฮะ นี่ชุดนี้ก็ generation ใหม่นะฮะของปากน้ำโพนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นวัวนะครับผมที่จะนำลงประกวดในวันนี้นะฮะนี่ฮะน้องนับดาวนะฮะ อ่าตัวต่อมานะครับผม S R C C นะครับนี่ก็แกรนด์แชมป์ทั้งนับดาวแล้วก็ S R C C แกรนด์แชมป์ของปากน้ำโพนะครับผมนี่ก็เป็นอ่าวัวในค่าย พี เอฟ โชบานเซอร์วิสแล้วก็มีวัวของปิยพงษ์ฟาร์มนะครับผมปะตามไปดูกันต่อนะครับผมนี่นี่ นะฮะ นี่ก็เป็นวัวในค่าย พี เอฟ โชบานเซอร์วิสนะครับ กำลังกินฟางทุกตัวตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยกันหมดทุกตัวแล้วนะฮะนี่ก็ของเนตรอรุณฟาร์มนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผม นี่เลย อ่า พี ที เอฟ แป้นทองฟาร์มนะครับมีอยู่สองตัวนะครับนี่ก็ คอกนี้ก็ฟาร์มตะคมนะฮะกับ แม็กโชบานเซอร์วิสนะครับ นี่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ของภูมินฟาร์มนะฮะ วัวตัวนี้ก็ได้แชมป์มาเยอะแล้วนะฮะ เจ พี สามสิบสี่ นะครับผม ยังไงฝากติดตามชมติดตามเชียร์พวกเรากลุ่มปากน้ำโพด้วยนะครับผม เอามีอะไรจะฝากไหมครับกำลังจะปิดคลิปครับผม
ฝากเชียร์ปากน้ำโพเราด้วยนะครับผม
ยังไงหันมาคุยที่
ฝากเชียร์ปากน้ำโพนะครับ ขอให้ได้แกนะครับ
เอา โอเคครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับติดตามรับชมพวกเราในสนามนะครับผมขอบคุณครับ